จริงๆที่ชอบบ้านหลังนี้เป็นเพราะทำเลค่ะ เพราะว่าตัวเองมีบ้านอยู่ข้างๆกันพอดี และเห็นติดป้ายขายก็เลยสนใจติดต่อไปที่สบายโฮมค่ะ จริงๆมีคิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็หาโครงการต่างๆใกล้ๆ แต่ตอนนั้นอ่ะก็มีคุยกับที่บ้านว่าถ้าบ้านหลังข้างๆขายก็คือจะซื้อเลยทันที
อืม
ก็เหมือนวันนั้นตัดสินใจ
อือฮึ
10 นาที แล้วก็ติดต่อสบายโฮมไปเลยค่ะตอน อุปสรรคเหรอคะ จริงๆต้องบอกว่าทางทีมสบายโฮมให้ข้อมูลได้ค่อนข้างครบนะคะแล้วก็ช่วยตามเรื่องให้ได้ แต่ว่าอุปสรรคน่าจะเป็นปัญหาคลาสสิกของคนซื้อบ้านก็คือเรื่องเกี่ยวกับการดีลกับช่าง คือบางทีอาจจะแบบมีปัญหานิดหน่อยบ้างเรื่องการดีลกับช่าง
อืม
แต่ว่าทางสบายโฮมก็ช่วยตามให้จนจบค่ะ จริงๆบ้านมือสองไม่ได้แย่นะคะมันอาจจะต้องดูว่าเราจะซื้อบ้านมา renovate เองเพื่อให้ได้ตามใจเราหรือว่าเราจะซื้อบ้านที่พร้อมอยู่โดยซื้อบ้านที่ renovate แล้วซึ่งใบเลือกเป็นอันที่สองค่ะรู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่างจากบ้านมือหนึ่งถ้าเกิดเจอทีมที่ renovate ได้ดีค่ะ บางทีบ้านมือหนึ่งอะค่ะข้อดีหลายๆคนที่คนมองถึงก็คือเราเป็นเจ้าของบ้านมือแรกเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าบ้านมือสองแล้วมีทีม renovate ที่ดีมีทีม support หลังบ้านที่ดีอะใบคิดว่าบ้านมือสองก็ไม่ได้แย่เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ใครลังเลเรื่องการซื้อบ้านฝากบ้านมือสองไว้เป็นที่พิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ ก็อยากบอกทุกคนค่ะว่าเป็นหนี้แล้วนะคะ <laughs> เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ดีใจที่สามารถเป็นหนี้ได้นะตอนที่อายุเท่านี้ค่ะแต่ก็ ค่ะทุกคนเป็นหนี้บ้านดีกว่าเป็นหนี้อย่างอื่นค่ะ